ตอนที่ 26 ดีแล้วทำไมไม่ทำ ทั้งๆที่หลายคนก็รู้ว่าทำไมเราจึงควรมีรายได้แบบ passive income แต่สาเหตุที่ทำให้ใครหลายๆคนยังคงก้มหน้าก้มตาทำแต่งานที่ให้รายได้แบบ active income นั่นก็เป็นเพราะเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. ได้รับการปลูกฝังว่าให้ทำแต่งาน active income เรามักจะได้ยินพ่อแม่ทุกคนสอนว่าให้ไปหางานดีๆ จะได้มีเงินเยอะๆ สิ่งที่ถูกฝังในสมองนั้น กลายมาเป็นโปรแกรมให้เราตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เพราะรู้ว่าจะได้เงิน ภาพในหัวคือต้องทำงานจึงจะได้เงิน ความรู้สึกนี้ทำให้เราตกเป็นทาสของรายได้ ทำให้หลายๆ ครั้งเราไปทำงานทั้งๆที่ไม่ชอบ แต่ก็ต้องทำ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้เงิน แทบจะไม่มีพ่อแม่คนไหนสอนลูกว่า โตขึ้นลูกต้องหารายได้แบบ passive income นะ อย่าทำงานเพื่อหาเงินไว้ใช้จ่าย แต่ให้หาเงินแล้วใช้เงินให้ไปทำงานแทนเรานะ พ่อแม่ใครเคยสอนแบบนี้บ้างครับ เมื่อพ่อแม่ไม่สอนตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก พอโตขึ้นมาที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยก็ยังไม่สอนอีก ไม่มีที่ไหนเลยให้ความสำคัญในเรื่องนี้ มีมหาวิทยาลัยไหนบ้างที่ปัจจุบันมีคณะ Passive Income ศาสตร์ เห็นมีแต่วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แพทยศาสตร์ ทุกๆศาสตร์ล้วนแต่เป็น Active Income ศาสตร์ทั้งสิ้น สุดท้ายการหารายได้แบบ Passive Income ก็เลยไม่มีที่ไหนสอนกันจริงๆจังๆ ต้องศึกษาเองเหมือนระบบกศน.การศึกษานอกระบบ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่าศึกษามากๆ เพราะมันให้ทั้งเงินและเวลา 2. ยังยึดติดอยู่ในกรอบของเวลาและความสามารถเดิมๆของตัวเอง หลายคนเมื่อมีใครมาชวนทำอะไรเพิ่ม มักจะเอากรอบของเวลามาตัดโอกาสของตัวเอง โดยอ้างว่าไม่มีเวลา ทั้งๆที่ยังไม่ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้ง และหลายคนก็ไม่ยอมออกจากกรอบการรับรายได้ตามเวลา โดยหากงานไหนไม่ได้เงินแน่ๆ แบบรายชั่วโมงหรือรายเดือนก็จะไม่ทำ เป็นเพราะไม่เชื่อในความสามารถของตัวเอง ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่อยากพัฒนาตัวเอง กลัวความไม่แน่นอน กลัวทำแล้วจะไม่คุ้ม พูดง่ายๆคือไม่ยอมออกจากความเคยชิน และที่น่าเสียดายสำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือ งาน Passive Income ทั้งหมด ไม่มีงานไหนรับรายได้ตามเวลาเลยนะสิ 3. ใช้เวลาทำงาน Active Income เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานขั้นที่ 1 มากเกินไป หลายคนไม่รู้ว่าความต้องการพื้นฐานของมนุษย์มีอะไรบ้าง เลยไม่รู้ว่าความต้องการของตัวเองว่าต้องการความมั่นคงในอนาคต เพราะในปัจจุบันยังไม่บรรลุความต้องการขั้นที่ 1 ก็เลยไม่รู้ว่าในอนาคต เมื่อตัวเองมีรายได้เพียงพอตอบสนองความต้องการในขั้นที่ 1 แล้ว ตัวเองจะมีความต้องการพื้นฐานในขั้นที่ 2 ต่อไปอีก เมื่อไม่รู้ก็เลยคิดว่างาน passive income ก็ดีนะ แต่ค่อยทำก็ได้ เพราะยังไม่เห็นความจำเป็นตอนนี้ ขอหาเงินในปัจจุบันให้ได้ก่อนก็แล้วกัน เลยเอาเวลาทั้งหมดไปทำงานหารายได้แบบ active income เพียงอย่างเดียว ทั้ง 3 เหตุผลนั้นเป็นเรื่องราวของความเชื่อที่ไม่มากพอเกี่ยวกับ passive income ดังนั้นวันนี้คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อในตัวคุณให้ได้ว่า passive income เป็นเรื่องใหม่ เป็นความเชื่อใหม่สำหรับคุณ คุณต้องหมั่นดูแลความเชื่อในเรื่อง passive income ของคุณอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการง่ายๆดังนี้ 1. หาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ passive income ในหลายๆ รูปแบบ เพื่อเพิ่มความรู้และความเชื่อ พอคุณเห็นตัวอย่าง คนที่ทำได้มากๆเข้า คุณก็จะเกิดความเชื่อที่ว่าคุณก็ทำได้เหมือนพวกเขาเช่นกัน 2. หาคนรู้จักที่ปัจจุบันกำลังทำงานสร้างรายได้แบบ passive income โดยเลือกคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้แบบ passive income เท่านั้น คุยว่าเขาคิดอย่างไร เริ่มอย่างไร และทำอย่างไร อย่าคุยกับคนล้มเหลว เพราะคุณจะพลอยหดหู่และไม่ได้เริ่มต้น 3. เข้าร่วมกิจกรรมหรืองานสัมมนาที่นำเสนอเรื่องราวการสร้าง passive income ในรูปแบบที่คุณสนใจ และให้เวลาตัวเองอย่างน้อย 6-12 เดือน ในการลงมือทำอย่างจริงๆจังๆ แปลว่าคุณต้องได้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องในช่วง 6-12 เดือนนี้ เพราะธรรมชาติของงาน passive income จะยังไม่ให้ผลตอบแทนที่ดีกับคุณในช่วงเริ่มต้น แต่มันจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ในระยะยาว คล้ายๆกับการปลูกยางพารากว่าจะกรีดยางได้ผลผลิตเอาไปขาย ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 7 ปี ซึ่งในช่วงที่ไม่สามารถทำรายได้นี้ ก็ยังต้องดูแลใส่ปุ๋ย แต่หลังจากปีที่ 7 นั้น จะสามารถสร้างรายได้ไปอีก 20-30 ปี ให้คุณทำทั้ง 3 ข้อนี้ แล้วคุณจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นในการสร้าง passive income อย่างแน่นอน แต่หากใครยังบอกตัวเองว่า ไม่พร้อมหรอก แค่เวลาพักผ่อนก็ยังไม่มีเลยก็ขอให้คุณลองฉุกคิดสักนิดนึงว่า ตัวเราไม่มีป้ายบอกวันหมดอายุเหมือนถ้วยโยเกิร์ตและปลากระป๋อง เราไม่รู้หรอกว่าระหว่างอุบัติเหตุกับวันพรุ่งนี้ อะไรจะมาถึงก่อนกัน อย่ารอความพร้อม แต่คุณต้องสร้างความพร้อมครับ